ขนมไทยอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ ขนมไทยอะไรเอ่ยมาแล้วค่ะ เป็นรายการที่มาพร้อมกับความสร้างสรรค์ พร้อมที่จะให้เพื่อนๆได้มาเรียนรู้สิ่งต่างๆ รอบตัว โดยเฉพาะวัฒนธรรมไทยและขนมไทยแสนอร่อย อย่างเช่นวันนี้นะคะ เฟย์และปั้นจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมไทยใจกลางเมืองหลวงที่บ้านศิลปิน
คลองบางหลวงนั่นเองค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มีเพื่อนๆทางบ้านมาด้วย
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ศิลปินตัวน้อยของเรานะคะก็คือ อ้าวนั่นไงคะพี่เป้นั่นน่ะอยู่ข้างล่างอะค่ะ
เอ้าเอ้าน้องๆไม่รอเราเลยลงไปเชิดหุ่นกันแล้วอะ งั้นพี่ไปว่าลงไปหาน้องๆกันดีกว่าค่ะ
อ้าวเราเราเราลงไปตอนไหนเนี่ยคะเมื่อตะกี้ยังเดินตามเรามาอยู่เลยนี่พี่เป้ พี่เป้ มาด้วย
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แหม น้องๆนี่ลงมาก่อนพวกพี่ได้ยังไงคะเนี่ยไม่รอเราเลยตกใจหมดเลยนึกว่าหายไปไหนนะคะเนี่ย
ก็เห็นพวกพี่ๆเขาเชิดหุ่นกันแล้ว ก็เลยอยากเชิดขึ้นมาบ้าง
โอ้โห
โอ้
เก่งมากๆเลยล่ะค่ะเห็นตั้งแต่ข้างบนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ สุดยอดมากๆ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
เก่งอย่างนี้เนี่ยน้องๆทั้งสองคนต้องแนะนำตัวให้เพื่อนๆทางบ้านได้รู้จักกันแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเจนพิสืบมา ชื่อเล่นชื่อ ชื่อน้องเต้าหู้อายุเจ็ดปีค่ะ
อืม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพีภพ ทีฆาศิริกุลอายุแปดปี ชื่อเล่นชื่อน้องต้นน้ำครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
สวัสดีครับผมนพดลหงศรีสกุลนะครับชื่อเล่นชื่อจิ๋วครับส่วนด้านนู้นนะครับยานีบุญประกอบหรือครูออยครับ
น้องปั้นก็อยากเชิดหุ่นบ้างนะคะแต่ว่ามีท่าทางจะยากนะคะเนี่ย
จริงๆแล้วไม่ยากเท่าไหร่นะครับขอเพียงมีใจรักในศิลปะวัฒนธรรมไทยของเราตรงนี้และมีความตั้งใจอดทนฝึกซ้อมหน่อย
พี่จิ๋วคะ สมมุติว่าเฟย์จะเชิดใช่ไหมคะแล้วคนเดียวเชิดเชิดหุ่นตัวนึง
ครับ ไม่ได้หุ่นละครเล็กต้องใช้สามคนเชิดครับวิธีการบังคับกลไกในส่วนต่างๆของหุ่นนะครับมันมันจะแตกต่างกันทั้งสามคนต้องรับหน้าที่รับผิดชอบกันคนละส่วนอย่างเช่นคนที่หนึ่งเนี่ยเขาจะบังคับหัวกับมือใช่ไหมครับคนที่สองก็บังคับที่เท้าทั้งสอง
ค่ะ
ค่ะ
ข้างคนที่สามก็บังคับอีกมือหนึ่ง
อ๋อ
แล้วที่น้องปั้นเห็นเขาแสดงตอนนั้นเนี่ยนะคะ
ครับ
ทำไมเขาถึงต้องทำท่าเหมือนหุ่นด้วยล่ะคะการทืบเท้าเหมือนหุ่นเลย
อันนั้นก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างของการแสดงหุ่นละครเล็กเพราะว่าผู้เชิดเนี่ยต้องเคลื่อนไหวไปกับหุ่น นะต้องรำเป็นและก็ทั้งสามคนก็ต้องรำซ้อมมาด้วยกันเป็นอย่างดีด้วยและรู้ไหมหุ่นละครเล็กเนี่ย
ค่ะ
มีอายุอานามเป็นร้อยปีแล้วนะ
โอ้โห
ถือกำเนิดเกิดขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่โดยพ่อครูแกรสัพพทวานิชเป็นผู้ริเริ่มสร้างขึ้นและเราเรารู้เรื่องรามเกียรติ์กันบ้างไหมครับ
อะไรคะ
รู้ไหมมีอยู่ตอนหนึ่งที่ทศกัณฐ์เนี่ยเขามาลักนางสีดาไป และนางสีดาเนี่ยได้ทิ้งกระเช้าไว้เหมือนเป็น สัญลักษณ์บอกทางแก่พระรามให้ตามไป
อืม
ชื่อคุ้นๆนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
คุ้นกับอะไรครับ
นางสีดา
เหมือนขนมไทยเลยค่ะ
อ๋อ
ขนมไทยอะไรนะสีดาใช่ไหม
รู้แล้วค่ะขนมขนมกระเช้าสีดา
อ๋อ
ใช่ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะน้อง น้องปั้นนึกออกแล้วค่ะที่ ชื่อว่าต้นไม้กระเช้าสีดาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นพี่จิ๋วช่วยสอนพวกเราเชิดหุ่นหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับแต่ต้องมีความอดทนนะ ก่อนแรกเนี่ยเราต้องรำเป็นก่อน
ค่ะ
พวกเราทั้งสองคนรำเป็นไหมครับ
เป็นค่ะกลาง
ก็พอได้อยู่นะ
ไหนลองทำให้พี่ดูสักท่าหนึ่งสมมุติว่าเป็นท่าตั้งวง
ตั้งวง
อ่ะลองพร้อมกันไปเคลื่อนไหวไปหนึ่ง สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แบบนี้
ค่ะ
อ่าลองดูลองกับหุ่นดู นะครับเราต้องมาดูว่าคนไหนบังคับตรงส่วนไหนกันบ้างนะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยว
คนที่หนึ่งเลยลองดูลองดูคนที่หนึ่งนะครับคนที่หนึ่งจะบังคับที่ศีรษะ และก็มือหนึ่งข้าง
ค่ะ โอ
นะค้รับที่สำคัญก็ต้องล้วงมือเข้าไป ในนี้
ล้วงมือเข้าไป
ปึ๊บลองยกดูไหวไหมลูกปึ๊บ ยกขึ้นเลย เอ้ยโอ้โห้
โอ
เห็นไหมครับ นะครับแล้วเวลานี่มือนี้บังคับอันนี้ด้วย ส่วนคนที่สองก็ต้องเชิดที่
ขา
ขาทั้งสองข้างให้เดินไปคนที่สามก็เชิดที่
และคนที่สามก็ มือขวาค่ะ
มือมือข้างหนึ่งนะครับ
มองมองมองแล้วมองมอง
มองอะมองมอง
หัวเราะด้วยหัวเราะด้วย
หัวเราะ กึกกึก หัวเราะกึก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  <laughs> นี่ก็คือทั้งสามหน้าที่สามตำแหน่งที่ต้องสัมพันธ์กัน
ค่ะ
เข้าใจไหมครับ สำหรับหุ่นตัวนางนะครับก็จะเหมือนกันเห็นไหมครับหนักไหมครับลูก
มากค่ะ
<laughs> นะครับก็คนที่หนึ่งก็บังคับที่ส่วนหัวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
มือนะครับคนที่สองก็เท้าส่วนน้องเต้าหู้แขนตรงนี้นะครับอ่านะครับต้องแบกรับน้ำหนักหุ่นไม่ได้การเชิดก็ต้องทำท่าทางตามไปด้วยทำท่า หนึ่งสองสามสี่ สี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หุ่นเคลื่อนไหวไปด้วย นั่นเอง
ค่ะ
ยากไหมยากไหมครับ
นิดหน่อยค่ะถ้าเราตั้งใจก็จะง่ายมากๆ
ใช่ จริงๆแล้วนะครับการฝึกหุ่นเนี่ยต้องใช้เวลานานพอสมควร
ค่ะ
นะครับต้องอย่างน้อยๆเนี่ยต้องจะเป็นมืออาชีพได้ต้องมีการฝึกฝนถึงสองปีด้วยกัน
ศิลปะการแสดงหุ่นละครเล็กเนี่ยค่ะคือเราจะเล่น ละครเรื่องไหนเป็นพิเศษ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องรามเกียรติ์ครับ
พี่ติ๋วคะทำไมพี่ๆเนี่ยค่ะต้องมาเชิดหุ่นที่บ้านศิลปินแห่งนี้คะเพราะว่าข้างบนเฟยก็เห็นมีภาพติดเต็มไปหมดเลย
จริงๆแล้วตอนแรกบ้านหลังนี้ก็เปิดเป็นแกลเลอรี่สำหรับโชว์งานศิลปะนะครับโดยอาจารย์ชุมพลอัครพันธานนท์เนี่ยเป็นผู้บูรณะบ้านไม้หลังนี้นะครับให้ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่งานศิลปะแขนงต่างๆเข้าไปเรามีนโยบายทางการทำงานว่าเราอยากนำศิลปะตรงนี้มาให้อยู่ใกล้ๆกับชุมชน
ค่ะ ค่ะ
พี่จิ๋วคะผมมีเรื่องอยากจะขออย่างหนึ่ง
ขออะไรครับ
ขอหุ่นกลับไปเชิดที่บ้านได้ไหมคะ
โอ้โห พี่หนุมานไปไหมครับไม่ไปนะครับเพราะว่าพี่หนุมานเนี่ยต้องอยู่คอยรับนักท่องเที่ยวที่มาชมการแสดงที่บ้านศิลปินแห่งนี้นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้จำกันได้ไหมที่ขนมไทยในวรรณคดี
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะคือกระเช้าสีดา
ขนมกระเช้าสีดา
กระเช้าสีดานั่นเองเอางี้เดี๋ยวเราฝึกหุ่นกันให้ชำนาญสักครู่นะครับเดี๋ยว อยากทำกันไหม
อยากค่ะ
อยากค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปหาคุณครูท่านหนึ่งนะครับสอนการทำขนมไทยชื่อ
ขนมกระเช้าสีดาค่ะ
กระเช้าสีดานั่นเองค่ะ
อ่านะทีนี้เราตั้งใจซ้อมกันอีกรอบนึงก่อนอ่ะลองเข้าเพลงนะครับลองเข้าเพลง
เข้าเพลงเลยเหรอคะ
เข้าเพลงเลย
เพลงอะไรดีคะเพลงอะไรดีคะ
งามแสงเดือนงามแสงเดือนมาเยือนส่องล่างามใบหน้ามาสู่วงลำงามแสงเดือนมาเยือนส่องล่างามใบหน้ามาสู่วงลำ
งามแสงเดือน
เราเล่นกันเพื่อสนุก เปลืองทุกข์ไม่ไหวละกรรมขอให้เล่นฟ้อนลำเพื่อสามัคคีเอ่ยอาลาโอเคไหม นะครับเก่งๆกันทุกคนเลย
เพื่อนๆ คะ ถ้าเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์ในการเชิดหุ่นเอาไว้นะคะ การเชิดหุ่นของเราเนี่ยก็จะสูญหายไปค่ะ
ขนมไทยอะไรเอ่ยสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปี
สวัสดีค่ะลูก
และนี่ก็คือคุณครูปิ๊กค่ะ ผู้ที่จะมาสอนพวกเราทำขนมกระเช้าสีดาในวันนี้ค่ะ
ยินดี
ค่ะ
อะไรนะเราเป็นศิลปินน้อยเหรอคะเด็กๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่
วันนี้ได้รางวัลพิเศษคือคุณครูจะสอนทำขนม เราไปเชิดหุ่นเรื่องอะไรลูกรามเกียรติ์
ค่ะ
รามเกียรติ์ใช่ค่ะ
อ่าตัวเอกชื่ออะไรเอ
พระรามค่ะ
พระรามโอ้ยเก่งจริงจริงแล้วน้องเต้าหู้รู้ไหมลูกว่าสุดที่รักของพระรามสวยๆเหมือนหนูเนี่ยชื่อนางอะไรลูก
พระราม
นางสีดาโอ้
โอ้โห เดี๋ยวแจกท็อฟฟี่เอาป่ะ ไม่เอาเนอะเอากระเช้าสีดาถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอ่อถ้ากระเช้าสีดาเป็นต้นไม้เราก็จะเห็นเขาก็จะมี เป็นไม้ไม้ต้นไม้ใบเขียวใช่ไหมคะต้นใหญ่และแต่ความงามเขาแต่วันนี้เนี่ยคุณครูจะสอนกระเช้าสีดาชนิดรับประทานได้
ค่ะ
ขนมกระเช้าสีดาเป็นขนมในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์โดยในเนื้อเรื่องมีตอนหนึ่งนะครับ ที่ทศกัณฐ์ออกอุบายให้มารีศแปลงตัวเป็นกวางทองมาลวงนางสีดา นางอยากได้จึงอ้อนวอนให้พระรามจับมาให้ เมื่อมารีศถูกสอนแกล้งร้องทำเป็นเสียงพระรามให้ช่วย
ช่วยด้วยโอ้
นางสีดาหลงกลเลยจึงให้พระลักษณ์ตามไปในขณะที่นางสีดาอยู่คนเดียวทศกัณฐ์จึงได้โอกาสลักพาตัวนางไปกรุงลงกาและกระเช้าที่นางถือนั้นหล่นลงกลางป่าเหล่าเทวดาจึงดลบันดาลให้งอกรากออกมากลายเป็นไม้เถาที่มีผลรูปร่างคล้ายกับกระเช้าสืบมาจนถึงปัจจุบันเพื่อเป็นที่ระลึกถึงนางสีดายังไงล่ะครับและต่อมาจึงเกิดเป็นขนมกระเช้าสีดาขึ้น
คุณครูปิ๊กคะแล้วส่วนผสมของขนมกระเช้าสีดาเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างคะ
มีแป้งสาลีนะ
สาลี ค่ะ
แป้งสาลี
คะ จ้ะ
แล้วก็ไข่ไก่
แล้วก็ไข่ไก่
ไข่ไก่
ค่ะ
นะคะ
แล้วนี่น้ำอะไรคะ
เออถ่ายสิน้ำอะไรนี่คือน้ำปูนใสเวลาที่เราทำ
น้ำปูนใสทำจากอะไร
ทำจากปูนเป็นแคลเซียมชนิดหนึ่งซึ่งเวลาสมัยก่อนเรานานละหนูอาจจะไม่ทันก็ได้ลูกที่คนมีอายุจะเคี้ยวหมากนึกออกไหมแล้วก็ใส่สีเสียดเพื่อไม่ให้ปูนสีแดงนี่กัดปากเราแต่ถ้าเราเติมน้ำสมมุติว่าปูนหนึ่งส่วนน้ำแปดส่วนเราก็จะได้น้ำซึ่งตกตะกอนทิ้งไปค้างคืนเป็นน้ำปูนใสรสหวานกร่อยๆเออใส่ทำไม
ใส่ทำไมอะคะ
นั่นน่ะสิคะ
ใส่ให้ขนมเรามีความกรอบแล้วก็เราต้องการเพิ่มรสชาติด้วยน้ำตาลนิดหน่อยให้มีรสชาติ
มีน้ำตาล
น้ำตาลแล้วก็เกลือใช่ไหมคะ
แล้วเกลือทำไมเราถึงต้องใส่เกลือเพราะว่าหน้าขนมเนี่ยหวานเพราะฉะนั้นการที่มีเกลือตัดเนี่ยจะทำให้ขนมเนี่ยกลมกล่อม เพราะเราไม่ได้ใส่เกลือในปริมาณที่ให้รู้สึกว่าเราอู้เค็มจังแล้วเกลือเกลือกับน้ำตาลก็เป็นพี่น้องกันเพราะฉะนั้นนำไม้เอามารวมกันซะเลย
เค็ม อ๋อผสมกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลูก
อ่ะหนู
อันนี้นะคะ
ค่ะ
สูตรเท่าไหร่สูตรสองถ้วยครึ่งนะ
อ๋อ
สองถ้วยครึ่ง
อ่ะ เอานี่ผสมลูกอ่ะผสมเอาช้อนคนๆหน่อย
อ่า คนเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแป้งสาลีผสมกับเกลือแล้วก็น้ำตาลนะคะ
เอาแป้งมา เดี๋ยวเราใช้ลูกเดี๋ยวเราใช้คนนิดนึงแล้วก็มาร่อนคนแล้วอย่างคนแล้วลูกเอามาเอามา
ผสมเลย หมดแล้วค่ะ อ่าแล้วก็ตักเลยนะ
อ่ะไป ตักเลยลูกตักเลย
อ่า
ตัก
เออ
เก่งมาก
เลยนะ
เราไม่เอาจับนี้นะลูกนะอย่าง
นี่นะคะไฟจะตักแล้วนะคะ
แบบนี้
นี้นะคะคนดีนะนะเอามือห้อง
ไปตักเลยนะ
อ่า ค่ะ
อ่า
อ่าตักไปถ้าเขาใส่ได้ใส่เลย
นี่ อ๋อ
เออน้องเต้าหู้คิดซิลูกว่าเราต้วนแป้งเพื่ออะไร
ให้แป้งมันละเอียด
ให้แป้งละเอียดแล้วก็ให้เกลือกับน้ำตาลเข้ากันดีกับแป้ง
อืม
อ่ะแยกไข่มาลูกแยกไข่มาคนละหนึ่งฟองลูก
ต่อไม่เป็นเดี๋ยวพี่ไฟต่อให้นะโอเค
ค่ะ
อ่าอ่ะ
ไหม
ทีเดียวเลยลูกทีเดียวเลย อ่า
แล้วต้องใช้ไข่แดงอย่างเดียวเหรอคะ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะแยกไข่ขาวไว้อันนี้นะลูกนะต้องหาวิธี โอเคไหม
โอ้
โอ้
ย
ว้าวโอเคไหมอ่ะทำ
ง่ายนิดเดียวเองอะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวหนูถือไข่เลย
เอาเลยลูก เรามีไข่เป็นร้อย
อ่า
เก่งมากแล้วหนูทำไงลูก
เก่งมาก
อ่าเดี๋ยวก่อนนะ
ทีนี้หนูเอานะคะ
เล็ก
ว้ายระวังไข่แดงนะ แวบ โอ้
ว้าวเป็นอะไร
อ่าเดี๋ยวหนูทานน้ำมันหน่อยนะครับเดี๋ยวโดน
นะคะ อ่าสองมือจับได้เลยสองมือจับไม่ต้องกลัวเก่งมากอ่า
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เย้ แล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงอ่ะ
อืมขั้นตอนต่อไปก็คือคุณครูเอาตัวปลามาให้เล่นเดี๋ยว
เอาอะไรคะ โอ้โห
อ่า เห็นไหมคะ
นี
ปลาน้อยใหญ่ปลาจ๋ามาเอาน้ำมันไปสักช้อนหนึ่งดีไหมจ๊ะ
่
ช้อนโต๊ะใช่ไหมคะ
ช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่ไป
เดี๋ยวพี่เฟย์เทให้แล้วหนูใส่นะคะ
ใส่ไปลูก อ่าโอเคให้พอดีนะลูกนะอย่าให้ปลาสำลักน้ำมันนะอ่ะ
อ่ะหนูเอาขึ้นมาหน่อย
เอาถ้วยมาเก่งมากอ่ะพี่เฟถือ
อ่ะเดี๋ยวพี่เฟย์ถือให้ สูงไปสูงไป
อ่ะสูงไปเอาเตี้ยหน่อยไม่งั้นต้นน้ำจะทำต้นน้ำมันหกโอเคเก่ง
อ่า
ได้แล้ว
มาก
ฝั่งนู้นก็ได้แล้ว
นะ อ่ะ
ทีนี้เราทำอะไรต่อ
เราก็ทำไมลูก
ตีตีไข่
นะ เราไม่เรียกตีลูกเราเรียกว่าคนนี่เราคนคนเพื่ออะไรเพื่อให้เขาเข้ากันนะ
คน
ใช้ได้หรือยังคะ
อ๋อไข่แดงกับน้ำมันเหรอลูก
ค่ะ
หนูว่ามันเข้ากันไหมไข่แดงแตกไหม แตกยัง
แต่ค่ะ
โอเคอันดับที่สองคืออะไรลูก
กะทิค่ะ
สวัสดีค่ะ
กะทินะคะกะทิครึ่งถ้วย ครึ่งถ้วยแล้วใส่ถ้วยนี้ใส่ถ้วยนี้
ค่ะ นี
อ่าใส่ถ้ว่ยนี้ เราเอาน้ำปูนใสหนึ่งช้อนโต๊ะ
น้องหนูเอามาให้น้องปลากิน
โอเค อันนี้น้ำปูนใสกับกะทิ นะคะโอเค
ค่ะ
ใส่กะทิลูกแล้วก็ใส่อันนี้ตวงได้หนึ่งช้อน หนึ่ง ใส่ในกะทิลูกใส่ในกะทินะลูกดูนะ
ใช่แล้วล่ะ
น้ำมันกับไข่ลูกใส่ค่ะเทนะอ่ะเทเทให้หมด
ทำไมถึงต้องเทตรงกลางด้วยอะคะทำไมเราไม่เทไปรอบแป้ง
นะ
อ่าเดี๋ยวหนูเทนะครับหนู
ลูกจะได้ตะล่อมแป้งให้ลงในไข่แดงได้สะดวกไงลูกเอามือตะล่อมแป้งลงไข่เอามือลงไป
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะครับ
กบไข่กบเสร็จแล้วเติมกะทิให้น้องลูก
ได้เลยค่ะ
อ่ะเอาเลยลูก
เดี๋ยวพี่ไปเอาผ้าแป๊บนึงนะครับ
เติมจริงสองช้อนให้น้องเขาให้เข้ากันเอาลูกใส่กะทิ
ค่อยๆนะครับใจเย็นๆ
ใส่กะทิลูกใส่ เขาเร็วพี่เขาใส่ให้ละเร็ว อ่าอ่ะตัวไหนให้ใส่อ่ะเราต้องทำมือเดียวอีกมือหนึ่งเราจะได้จับเอ่อชาม
อ่า
ถนัดไหมลูกเข้ามาก็หมุนไปอ่ะ เออเนี่ยทำท่าแบบพี่คนนี้ถ้าใครอยากจะนวดเนี่ยทำท่าแบบพี่เฟย์ลูกโอ้ยตายเก่งจังเลยถ้าเราจับแล้วใช่ไหมลูกเห็นไหมเราจับแล้ว
กด
เขากดแล้วเขากรามกลับคืนมาใช่ไหมลูกค่อยๆนะเขาเขาเริ่มที่จะจะเป็นพวกเดียวกับเราละนะเอาแป้งมาแบ่งครึ่งกันลูก
ค่ะแบ่งครึ่งนะคะ
อืมแบ่งครึ่งนะ
แต่พูดคะ
อ่าแล้วจากครึ่งหนึ่งขออีกครึ่งหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะอย่าอย่าอย่าบีบค่ะ
อ่ะอย่าดึงได้ไหมลูกอีกครึ่งหนึ่งได้ยัง นี่นะลูกนะ
เอาแป้งโรยไว้
แล้วลูกก็เอามือมือลูบ
อ่าเอามือลูบเลย
อ่ะลูบแล้วลูบอย่างนี้
โอ้โหสนุกเลย
เราคิดว่าเราคิดว่าเราจะคึงแป้งกว้างแค่ไหนลูกเท่าตามนั้นใช่ไหมคะลูกลูกอ่ะอ่ะเด็กๆพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
เราก็วางวางลงลูก แล้วก็อีกเริ่ม
อ่านี่อย่างนี้อ่ะลองลองจับจับจับ
ได้ไหมลูกลงน้ำหนักมือ
อย่าบีบแรง
ได้ไหมคะลูกทำได้ไหมนะคนเก่งนะ
นะครับ
อ่านี่อ่า พอเขายืดไปลูกก็กลับอีกด้านหนึ่งเอายืดอีกทีนึงพยายามยืดลูกดูสิแม่พอแล้วลูกขาคนดีนะ
เก่ง
เอายางเอายาง
แป้งหนึ่งแผ่นเนี่ยนะคะสามารถทำกระเช้าสีดาได้
เรามาทายกันเอาทาย
น่าจะหก
อ่า
ปั้นว่าน่าจะ
ปั้นว่าสี่
น่าจะแปด
อ่าเอานะสองนะ
ไม่ใช่ครับ
เก้าพอดีเป๊ะเลยค่ะเก้าค่ะ
เก่งจัง ถ้าชิ้นนี้หนาแค่นี้ทุกชิ้นต้องหนาเท่ากัน นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่นี่
โอ้
หรือนิ้วชี้กดลงไปลูก
อ๋อก็คือเราต้องเจาะไปให้หลุมๆเพื่อเราจะได้ใส่ตัวขนมได้ใช่ไหม
เก่งมากใช่ ขั้นต่อไปจะ ไล่อากาศที่จะแทรกขึ้นมาเวลาเราอบมันความร้อนดันขึ้นมาไม่งั้นแป้งจะโป่งเราอยากได้ของสวยเหมือนลายเงี้ยลูกเราจะเห็นลายแต่ลายอาจจะน้อยไปเราได้ไหมลูกเห็นไหมเราแต่งลาย ใช่ปะ ใช่ไหมคะลูกนะก็พูดทำให้ได้เหมือนคุณครูสอนลูกตกลงไหมแล้วเดี๋ยวจะมีรางวัลให้นะ
ฝีมือของน้องเต้าหู้
ใครจะเชื่อเห็นไหมลูกเออสวยจริงๆอ่ะอันนี้ของใครลูก เก่งมากลูก นี่นะเอ๊ะเก่ง เราเปิดไฟไว้แล้วนะคะลูกเมื่อกี้นี้อ่ะเปิดอ่าโอเคระวังร้อนอุ้ยควันออกเลย <laughs> ลูกวางไว้ข้างบน
ครับ
ระวังมืออย่าโดนเตานะลูกร้อนนะ
แล้วเราต้องใช้ อุณหภูมิทั้งหมดกี่องศาแล้วใช้เวลากี่นาที
เอ่อถ้าเล็กๆนะลูกเราเอาเอาร้อยองศาก่อนแล้วก็
แล้วประมาณกี่นาทีอะคะ
โอ้ยร้อน
เอาห้านาทีก่อนดีไหมลูกเพราะ
ดีค่ะ
ดีค่ะ
ว่าชิ้นเขาชิ้นเขาเล็ก
อันนี้ตั้งไว้แล้วใช่ไหมคะ
ตั้งแล้วค่ะ
อ่า
และระหว่างนี้เรามาทำหูกระเช้ารอใช่ไหมคะ
อ่าแน่นอนแน่นอนแน่นอนนี่นะอาเราจะทำหูแล้วนะคะ นึกออกไหมลูก
อ๋อหูที่หนึ่ง
อ่า หูที่หนึ่งหูที่สอง
สอง
แล้วเราก็ ทำไมลูก
งอนิดหน่อย แล้วหูกระเช้าจะติดกับตัวกระเช้าได้ยังไงคะ
อ่าเวลาที่เราอบแป้งเรียบร้อยแล้วแล้วเราทำมะพร้าว
โค้งๆอย่างนี้นะ
มะพร้าวก็จะอุ่นๆแล้วก็มีน้ำตาลเคลือบเวลาน้ำตาลโดนความร้อนเหนียวเหนียวเหนืดเหนืดเราเอาหูมาติดด้วยกันพอน้ำตาลเย็นแห้งมันจะทำไมลูกมันจะติดกันเอง นึกออกไหมลูก
ค่ะ
นะ ทีนี้พอหูกระเช้าเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องอบเหมือนกับตัวแป้ง
แล้วส่วนผสมต้องใส่อะไรบ้างคะในการทำไส้
ส่วนผสม มีมะพร้าว
มีมะพร้าว
เดี๋ยวเราจะมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายน้ำ
ส่วนหนึ่งเท่ากับหนึ่งถ้วยอ่ะ
อันนี้คือเต็มถ้วยเลยใช่ไหมคะ
เป็นขลุ อันนี้คนละหนึ่งถ้วยถูกไหมลูกต้องเป็นสองอ่ะอันนี้คนละครึ่งถ้วยมา
ค่ะ อ่าเดี๋ยวหนูช่วยตักค่ะ
เอาลูกใส่มาเร็วแล้วใส่มา
ไหน
ตักเลยลูกตักเลย
ตรงนี้ตรงนี้เราเก่งมากค่ะ
เก่งมาก เราจะใช้น้ำลอยดอกมะลิ น้ำครึ่งหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะอันนี้น้ำ
อันนี้คือ
คือ
อันนี้คือน้ำลอยดอกมะลิใช่ไหมคะ
น้ำลอยดอกมะลิค่ะลูก
เพิ่มความหอมให้กับขนม
ใช่เราจะไปกวนขนมกันแล้ว
อันนี้ก็คือใช้ไฟอ่อนๆใช่ไหมคะ
อืมไฟอ่อนๆ
แปลว่าต้องให้คุณครูทำนะคะเพราะว่ามันร้อน
นะคะ
อ่ะหนูใส่เลยนะคะ
ค่ะใส่เลยลูกหนูระวังหูกระทะจะโดนมือหนูนะ
ได้ค่ะ
นะพอเรารู้สึกว่าฟองมันมันละเอียดมันยิบลอยหนูใส่หมดได้ลูก
อย่างนี้ก็ต้องคนไปเรื่อยๆ
ค่ะ เวลาที่เราทำเนี่ยเราจะทำทีละสีลูกแต่เนื่องจากวันนี้เนี่ยเราอยากจะให้เด็กได้
หลายๆ
ทำหลายส
ได้หลายๆสีเพราะฉะนั้นก็คือกวนหนึ่งที่เราก็แบ่งใช้วิธีแบ่ง
ี แล้วก็ทำสีอีกหนึ่งที่
ใช่ลูกเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยใส่สีชมพูอ่อนๆใส่มานิดหนึ่งก็ได้ อันนี้ได้แล้ว
สีเขียวจากใบเตย
อ่ะที่เราทำน้ำใบเตยนะลูกนะ
เสียวมากเลย
นะคะอ่าโอเคต้องให้น้ำใบเตยเดือดไม่งั้นขนมเราจะขึ้นรา
ค่ะ โอ้
ลูกร้อนนะคนดีอย่าโดนนะคะ
อ่ะเอามือออกค่ะ
ค่ะ
แค่นี้กลิ่นหอมมากดูซิอ้าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อืมเสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห
หอมสุดๆเลย
น่า น่ารับทานจริงๆ โอเคอุ้ยสวยจังเลย
โอ้อ่ะ
อุ้ยหลุดมาสองอันเลย
ว้าว
ถ้าสมมติออกมาใหม่ๆอันไหนร้อนเมื่อกี้เราปล่อยเขาเย็นไงลูกเราใส่นี่ได้นึกออกไหมคะอ่าฮะ
ขนมไทยอะไรเอ่ย
อ่าเด็กๆดูซิใส่ซิ นะคะ สวยไหมลูกสวยไหม
สวยค่ะ
อ่านะสวยแล้วอันไหนดีอ่าจินตนาการอันนี้ดีไหม
ลองใส่กระเช้าสีชมพู
โอ้โห
อ่ะ
นี่ค่ะ
อ่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลย
เพื่อนๆคะ หน้าตาออกมานะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะกระเช้าสีดา
อ่ะ ลูกเอาสีชมพูเหรอคะ
ใช่แล้วแล้วค่ะ
นะคะ กระเช้ามา
มาแล้ว
เอ๊สวยนะเนี่ยเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ
อ่าฮะ
แหมไม่มีใครเอาสีขาวเลยเดี๋ยวสีขาวน้อยใจนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
อ่ะเต้าหู้ตักเลยค่ะ
ใครทำลูกใครทำอันนี้ลูก
พี่ขาวน้อยใจแล้วพี่ขาวน้อยใจแล้วไม่มีใครใส่พี่ขาวเลย
ขอโทษนะลูก อืมอ่าพี่ขาวช่วยพี่ขาวหน่อย ความมีเสน่ห์ของขนมไทยอย่างก็คือกลิ่น
ต้องหอม
ใช่ไหมคะ
อบควันเทียน
หอมจากอะไรลูกหอมจากดอกมะลิหอมจากอะไร
ควัน
หอมจากควัน
อบควัน
เทียน
เทียน
เทียนค่ะ
ค่ะ
ท่านเด็กๆต้องเตรียมทำขนมเรียงลูกเอาตรงอ่าอ่าเริ่มเลย
เริ่มเลยนะคะ
โอ้เหนียวของจริงเลย
ลูก เอ่อถืออย่าถือหูเดี๋ยวหูหลุดนะลูกถือตรงนี้
แล้วถ้าอย่างนี้ แล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยเราสามารถไม่ใส่ได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ลูกถ้าเราไม่ชอบเราไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าเอ่อ
อ่ะมาแล้วค่ะ
กลิ่นรูปลักษณ์ที่สวยงาม
อ่ะเดี๋ยวขยับหน่อย ต้องปัดสบู่ด้วยนะคะ
มันควรที่จะได้กลิ่นอะไรที่หอมใช่ไหมคะลูกโอเคไหม นะคะลูกต้องจุดให้ไฟเขาติดแล้วกลิ่นเขาจะได้ลนไป
อันนี้พัดเลยหรือเปล่าคะ
หอม ปิดควันไหมคะ
คุณครูค่ะใช้เวลาอบกี่นาทีอะคะ
ค่ะลูก เออจริงๆแต่ละครั้งสองถึงสามชั่วโมงค่ะแล้วก็แล้วเราก็เริ่มต้นอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ขนมไทยอะไรเอ่ย
ส่วนผสมของขนมกระเช้าสีดาแบ่งเป็นสองส่วนนะครับก็คือส่วนผสมแป้งกระเช้าสีดาจะประกอบไปด้วยแป้งสาลีห้าถ้วยตวงไข่ไก่สองฟองน้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะน้ำปูนใสสองช้อนโต๊ะน้ำกะทิหนึ่งถ้วยตวงเกลือหนึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายสองช้อนชาส่วนผสมไส้ขนมกระเช้าสีดานะครับก็จะมีมะพร้าวทึนทึกหนึ่งลูกน้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยตวงน้ำลอยดอกมะลิครึ่งถ้วยตวงสีผสมอาหารสีชมพูและสีเขียวเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาและเทียนอบขนมครับ
เป็นยังไงบ้างดีไหมลูกชอบไหม
ชอบเชิดหุ่นค่ะ
และชอบแล้วขนมไทยชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบ
สนุก
สนุกค่ะ
เหรอคะสนุกเหรอลูกเหรอ
สนุกตรงที่เชิดหุ่นและ
ตอนนี้นะ อืม
ทำขนมไทย
อ่าแล้วเด็กๆจะจำเอาไปทำที่บ้านไหมลูกทำให้ดี
อืม
ทำค่ะ
นะ
ทำค่ะแน่นอนจำแน่นอนค่ะ
เพราะ นะเพราะนี่คือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของขนมไทยและความเป็นไทยของเราอ่ะ
และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาสนุกกันแบบนี้นะคะไปฟังกติกาจากใบตองเลยค่ะ
กติกาง่ายๆสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจมาร่วมสนุกกับรายการติดต่อมาได้เลยนะครับที่รายการขนมไทยอะไรเอ่ยไทย พี บี เอส หนึ่งสี่ห้าถนนวิภาวดีรังสิตแขวงตลาดบางเขนเขตหลักสี่กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์หรือทางอีเมลขนมไทย แอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือชมรายการย้อนหลังพร้อมติดตามความเคลื่อนไหวได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ขนมไทยและทาง Facebook ใหม่ของเราครับชื่อว่าขนมไทยไทย พี บี เอส ไว้คอยต้อนรับสมาชิกตัวน้อยคนเก่งนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณครูปิ๊กมากๆเลยค่ะที่มาสอนพวกเราทำขนมไทยอร่อยๆอย่างเช่นขนม
อืม
กระเช้าสีดาในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ
โอเค
ขอบคุณ
คะ
ด้วยความยินดีค่ะลูก
ค่ะ
โอเค
แล้วเราก็ต้องขอขอบคุณ
มาใกล้ๆเลย
น้องๆที่น่ารักทั้งสอง
อืม
ใช่ค่ะ
คนด้วยนะคะที่มาร่วมรายการกับเราแล้วก็อย่าลืมเขียนสมุดเยี่ยมเยียนให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็หมดเวลาของรายการขนมไทยอะไรเอ่ยแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันอาทิตย์เก้านาฬิกาทางไทย พี บี เอส ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ
ทั้งสนุกทั้งได้ความรู้ค่ะและที่สำคัญอร่อย
สนุกค่ะ
เหรอคะสนุกเหรอลูกเหรอ
สนุก เชิดหุ่นและ ทำขนมไทย ขนมไทยอะไรเอ่ย